บอกเลยว่า FORTUNER ที่เพชรยนต์ราคาเริ่มต้น
ค่ะ
500,000 กว่าบาท รถ FORTUNER นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปี 23 24 อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็มีนะ
มี Legender
ใช่เลขไมล์หลักหมื่น 30,000 40,000 ก็มีให้เลือกนะคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ลูกรีวิวกลับมาแล้ว เย
เย้
้
ดูขิงจะบอกอะไรไว้ก่อน คุณแม่รู้สึกว่าหลังๆเราอะเรตติ้งอาจจะตกนิดหน่อย มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ตกแน่นอนถ้าเปิดอย่างนี้นะคะ วันนี้บอกเลยว่า
<laughs>
FORTUNER ที่เพชรยนต์ราคาเริ่มต้น
ค่ะ
500,000 กว่าบาท ใครไม่ดูคลิปนี้พลาดที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ
นะคะเรตติ้งไม่ตกแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้ามารถครอบครัวเมื่อไหร่นะ มากันโอ้โหดูกันแบบถล่มทลายแน่นอน วันนี้เราจะเอารถอะไรมาให้ดูคะลูก
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาดูรถ Toyota FORTUNER นะคะ รถครอบครัวอันดับหนึ่งตลอดกาลของค่าย Toyota นะคะ และอย่างที่แจ้งไปวันนี้ราคาเริ่มต้น
ค่ะ
500,000 กว่าบาท มันมาได้ยังไง หน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเรามีหมดเลยรถ FORTUNER นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปี 23 24 อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็มีนะ
มี Legender
ใช่เลขไมล์หลักหมื่น 30,000 40,000
ใช่ค่ะ มีค่ะ
ก็มีให้เลือกนะคะเพราะฉะนั้นใคร
ก็คือบอกก่อนว่ามาเพชรยนต์มีทุกอย่างให้เลือกจริงๆถ้าเป็น FORTUNER นะคะ
ใช่ ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นโฉม Legender ตัวหน้าใหม่ล่าสุดนะคะ หรือว่าจะเป็นโฉมต่ำลงมาหน่อย
ค่ะ
นะคะ เราก็มีหมดเลย
มาเริ่มคันแรกเลยดีกว่า
ก่อนที่จะพาไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพชรยนต์กันด้วยนะคะ วันนี้จะพาดูไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ใครอยากดูใช่
อัปเดตสต็อกเนาะ
ใครอยากดูไฮไลท์ก็ติดตามกันจนจบค่ะ
ได้หนูไปเริ่มคันแรกเลยมีอะไรบ้างคะลูก
เริ่มที่คันนี้กันก่อนเลยค่ะสำหรับตัว Toyota FORTUNER 2.8V นะคะ คันนี้ได้รถปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆนะคะ ไม่ใช่เป็นรถใช้งานหนักไป หรือว่าใช้งานน้อยไปจนน่าสงสัยนะ แล้วก็ราคาอยู่ที่
ราคาเท่าไหร่คะ
899,000 บาทค่ะ
ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปกติเนี่ยสีขาวสีดำเนี่ยไม่ใช่ว่าหาง่ายๆนะแต่ที่เพชรยนต์ตอนนี้มีเยอะมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะสีขาวตอนนี้เข้ามาเยอะจริงๆ
ถูกต้อง
เพราะว่าวันไหนที่หนูบอกวันที่เรา รถเด็ดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่หนูบอกอ่ะรถแค่วันเดียวรถเข้ามา3คันเลยนะตัว FORTUNER
ถูกต้อง
สีขาวอ่ะมาดูภายในกันว่ารถรุ่นนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
สีดำแล้วภายในยังเป็นสีดำอีกน้องขิงเขาออกแบบได้ดูสปอร์ตมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แต่หลังคาเขาออกเทาเข้มนิดนึงนะคะ จอก็ built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นรถที่ไม่ต้องพูดเยอะอะค่ะ และอย่างหนึ่งคือถ้าใครซื้อรถ FORTUNER คุณแม่อยากให้ดูสภาพเป็นหลักนะคะ คือสภาพที่เพชรยนต์เนี่ยผ่านการตรวจสอบทั้งหมด 274 จุดยังไงเนี่ย คุณแม่เชื่อได้เลยว่าไม่พลาดการดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถได้ก็ว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะค่ะ ก็ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะอ่ะเป็นไงบ้างลูกข้างหลัง ลองดูข้างหลังนี้ว่า ไอ้ FORTUNER ก็เป็นยังไงบ้าง
ได้เลย
ลองดูซิเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นระบบ
นี่นะคะเป็นตัว 2.8 แล้วก็ข้างหลังนะคะ เป็นตัวเปิดไฟฟ้าด้วย
ใช่
นะคะ ยางอะไหล่ก็ยังอยู่อยู่เลยนะคะ
ค่ะ ก็มองเข้าไปนะคะ ก็เป็นเบาะ3แถวนะคะ เวลาเบาะแถว3เขาก็จะเก็บพับไปด้านข้างนะคะ ก็สไตล์ของ FORTUNER เขาก็ไม่เคยเปลี่ยน ก็ยังสไตล์พับเบาะเขาเหมือนเดิมนะคะ ก็มีแอร์ให้ทั้งหมดเลย3แถวนะคะ แล้วก็ คือบอกได้เลยว่า FORTUNER เนี่ยเขาไม่ห่วงออปชันเลยก็ว่าได้ก็คือออปชันเนี่ยจัดมาให้เต็มๆแน่นอนนะคะค่ะใครสนใจ
ค่ะ
FORTUNER คุณแม่ก็ยังเชื่อว่าใครสนใจรถครอบครัว7ที่นั่งอ่ะ
อืม
ยังไง FORTUNER ต้องอยู่ในใจอันดับแรกอันดับ
ถูกต้อง
ต้นๆแน่นอนนะคะคันนี้ก็เห็นไหมคะสะดวกหลังๆค่ะ
ใช่เลย ค่ะ โอ้ จะพาดูให้หมดยังไงดีล่ะ
ใช่มันเยอะมากอ่ะ
มีประมาณ 20 กว่าคันนะคะ
เอาคันนี้ต่อก็ได้ลูกอันนี้สีอะไรสีเทาดำเดี๋ยวจะให้ดูเป็นสีๆไปเลยแล้วกันเพราะมันเยอะ
ใช่เลย ค่ะ
เลือกเป็นสีๆเอามาให้ดูดีกว่า
ได้เลย
ยังไงคะลูกคันนี้สีเทาดำ
อ่ะ คันนี้คุณแม่ดูให้หน่อยสิคะว่าเป็นรุ่นอะไร ราคาเท่าไหร่ เป็นตัวขับ4นะ อ่ะขออนุญาตดูรอบคันก่อน
เป็นตัว 2.4V นะคะ
ค่ะ
ปี 2019 ราคาอยู่ 919,000 บาทนะคะมาอยู่
ค่ะ
108,000 กว่าโล แล้วสีนี้บอกได้เลยนะคะว่า
อืม
Limited Edition สุดๆมาเมื่อไหร่ก็ขายหมดเมื่อนั้น
ถูกต้อง ค่ะ
นะคะขายได้เร็วมากๆ คุณแม่รู้สึกว่าหลังๆมาเทรนด์คนชอบสีเนี้ย
ค่ะ
เยอะมากๆนะคะก็
อา
มาเมื่อไหร่ก็หมดมาเมื่อไหร่ก็ขายหมด
อะคุณแม่แต่ส่วนมากอะค่ะคนที่จะซื้อ FORTUNER อยากทราบนิดหนึ่งเขาจะมีความรู้สึกไหมว่าเฮ้ยมันเริ่มเป็นรถกินน้ำมันหรือเปล่าสำหรับในความที่ว่าช่วงนี้ EV มันเริ่มมาคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
จริงๆอ่ะคุณแม่บอกได้เลยว่าพวกรถสไตล์รถครอบครัวแบบเนี้ย
อืม
คือมันเอาไปเปรียบเทียบกับตัว EV ไม่ได้
อืม
นะคะมันเป็นรถที่คุณแม่เชื่อได้เลยว่า มันก็ยังยืนหนึ่งในเรื่องรถครอบครัวอยู่อะถ้าเป็น FORTUNER นะคะด้วยความที่เนี่ยเครื่องคันนี้รู้สึก
ค่ะ
2.4 ไหมคะลูก
คันนี้
คันนี้เครื่อง 2.4 พอ
ใช่
2.4 คือ FORTUNER ก็ทำมา
ค่ะ
2 เครื่องยนต์นะคะ 2.4 กับ
อืม
2.8 นะคะอยากประหยัดหน่อยก็ 2.4 ราคาก็จะเบาลงด้วย
ค่ะ อืม
ถ้าใครอยากได้แรงหน่อยก็จะเอาเป็น 2.8 นะคะและอย่างหนึ่งคุณแม่ชอบอย่างหนึ่งคือรถ EV เนี่ยเราจะมีความกังวลใจลึกๆในเรื่องหาจุดชาร์จแบตหรืออะไรยังไงเพราะว่า
อืม อา
ปกติเนี่ยพอเป็นรถกลุ่มพวกที่เป็น FORTUNER อย่างเงี้ยจะเป็นรถครอบครัวซึ่งบางทีเอาไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเดินทางไกลๆอะไรพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อาก็จริงก็จริงจะเอาไปเที่ยวกับ
ก็
EV ก็ไม่ได้เนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเอ้ยจะไปหาจุดจอดจุดชาร์จแบตอะไรเงี้ยก็คือก็สบายใจไปอีกเปาะหนึ่ง
ค่ะ อืม แล้วข้อดีเพิ่มเติมคือมันเป็นดีเซลด้วยเนาะพอเป็นดีเซลมันก็จะไม่หนักเท่าเบนซินเท่าไร
ใช่ ไม่ได้ละ ใช่ค่ะ
อ่าลองดูความตึงความสวยของเบาะเงากิ้งเลยนะคะ
ก็คือยังก็เนี้ยบหมดนะคะคุณแม่ชอบอย่าง
อืม
FORTUNER รุ่นนี้เขาทำเบาะสีเป็นแบบน้ำตาลเข้มๆอ่ะ
อืม
คือพอเป็นน้ำตาลเข้มเนี่ยความหรูเขามีแล้วก็เห็นไหมคะโดยเฉพาะคันนี้เขามีพรมปูพื้นทั้งคันเลยนะ
อืม
ลายพรมซึ่งไม่ใช่แบบเดิมอ่ะแบบลูกค้าเจ้าของรถเดิมเขาแบบเนี่ยให้มาแบบสวยดีเหมือนกันคุณแม่ดูละค่ะ
อืม อา แล้วเห็นมีคนเขาเคยบอกว่าถ้าช่วงล่าง FORTUNER อย่างเงี้ยมันกระด้างไหมมันแข็งไหมในฐานะที่คุณแม่เป็นคนชอบแอบชอบขับรถใหญ่มากกว่ารถซีดานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คือ
คุณแม่ลองแจ้งเขาหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
เอาอย่างนี้ที่คุณแม่ชอบรถใหญ่อะเพราะอะไรรู้ป่ะคะวิสัยทัศน์ในการทัศนวิสัย
อืม
หรือวิสัยทัศน์งงอีกละ
ได้ทั้งคู่
ทัศนวิสัยในการขับมันดีกว่าด้วยความที่ถ้าไปเทียบกับรถเก๋งอะระดับความสูงก็สูงกว่าการมองเห็นกระจกด้านซ้ายขวาคือมันชัดเจนอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยการ
ค่ะ อา อืม
safety ความปลอดภัยมันมีอยู่แล้วนะคะที่คุณแม่บอกค่ะว่าเขาพบติดพรมนี้มาให้
ค่ะ อ๋อ
คือดีมากอะดูดีมากอะ
อ๋อเอ้ยพรมนี้คือดีมากๆนะคะมันเหมือน
คือดูดี
มีความเป็นพลาสติกนิดนึงแล้วก็
ดูดีมีราคาด้วยนะ คือไม่ใช่ว่าดูก้องแก๊งนะ
ใช่
คือดูดีมากนะคะ
อ่าอันนี้ดีอันนี้ดี
แล้วก็ อะไรนะถามอะไรนะตะกี้
กระด้าง
กระด้างไหมไม่เลย บอกได้เลยว่าความถามว่าจะนุ่มระดับถึง
ค่ะ
SUV ไหมแบบพวก CRV หรืออะไรยังไงไหมอาจจะไม่นุ่มขนาดนั้น เพราะว่าตัวนี้มันก็ยังรู้สึกเขาจะใช้ตัวเครื่องเดียวกับพวก Revo พวก Revo อะไรพวกนั้นอ่ะ ก็คือเป็นแบบ ระบบกันคือถามว่าข้อดีมันคืออะไร ข้อดีคือมันเป็นรถที่ทนมาก
อ่าอ่าอ่าจริง
เวลาเราไปลุยไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยถ้าจะมานุ่มเกินไปหรืออะไรยังไงไปเนี่ย
อืม
ความทนทานในการที่จะลุยมันก็ไม่มี
ค่ะ อ่า
นะคะค่ะอ่ะแล้วมีอะไรต่อไปลูกอ่ะเดี๋ยวไปดูคันไหนอีกอ่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวขอพาดูไปเรื่อยๆด้วยนะคะ พูดไปดูไปเนาะจะได้เพลินๆกันขอดูสีขาวบ้างได้ไหมคะ
นี่ เราก็จะผ่าน สีขาวนี่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่มีเบาะคนขับยังไม่มี
เฮ้ยงั้นไปข้างหน้าไหม ตัวที่เป็นขับ4 Black Top อะค่ะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันก่อน
โอเค ไปดูกัน
ขออนุญาตนะ โอเค คันนี้ก็เหมือนเป็นเข้าใหม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณแม่
เป็น Z4 เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเป็นขับสี่สวยจังเลยอ่ะ
ใช่ขับ 4 ขับ 4 นะคะ คันนี้อ่ะ
เราก็จะเดินงงๆหลงๆในดงรถครอบครัวมันเยอะมากอะค่ะ
for อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้เป็นตัว Legender เนาะที่เราบอกว่าเรามีทุกแบบ
ค่ะ
ปี 18 19 นะคะ มาปี 20 กันบ้าง ปี 23 ก็มีนะสำหรับโฉม Legender นะคะ
ค่ะ
คันนี้ได้รถปี 2020 เลขไมล์ประมาณ 120,000 นิด ๆ นะคะ
ค่ะ
ราคา 1,100,000 บาท แต่ความเด่นความดีของมันคือเป็น 2.4 ที่เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น 2.4 นะคะ เป็นตัว Black Top ขับ 4 เลย
ค่ะ
นี่สวยนะ
โอเคเอาแล้วรถแล้ว500,000 กว่าอยู่ไหนอ่ะ
500,000 กว่าก็อยู่ที่นี่แต่หาไม่เจอ
คุณแม่เห็นนะแวบๆอยู่ตรงติดอยู่ใต้อาคาร
เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
ได้เลย
ไปกันเลย อยู่ใต้อาคารถ้าจำไม่ผิดเพราะตอนแรกอ่ะเขาเป็น
คือมันเป็นรถเข้าใหม
มันเป็นตั่ วแชมป์อะขิงหน้าแชมป์ไหม
ต้องเล่าอย่างนี้ ใช่ เป็นตัวหน้าแชมป์ เป็นตัวปี 13 สีบรอนซ์เงิน ยังไม่พูดอะไรมากดีกว่า ตอนนี้ทำเป็นคลิปเร็วๆ แล้วเราก็จะพาเดินไปกิ๊ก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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่บอกก่อนว่าโอ้โหมันเป็นรถที่แบบ หายากเหมือนกันนั่นเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
น่าจะไปจอดอยู่ตรงโน้นป่ะ
โอเคโอเคโอเคเราจะไม่พูดแล้ว เราจะไม่พูดแล้ว เราจะให้เขาตัดเร็วๆแบบ
เดี๋ยวพี่อุ้ม
ขอเล่าเบื้องหลังนิดนึงวันนี้คุณแม่บอกว่าทำงานจนท้อทำงานจนเหนื่อยก็ไม่ได้ท้อหรอกแต่เขาแบบ
มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
มันไม่ได้ดั่งใจ ต้องใช้คำนี้อุ้ยมาแล้วปะโถเอ้ยเข้าไปเลยครับพี่
นี่ คันนี้
มาแล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่ติดตามดูไฮไลท์รถ FORTUNER ราคา 500,000 กว่าโฉมแชมป์นะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นรถปี 2013 เลขไมล์ก็อยู่แค่ 150,000 เท่านั้นเอง เชื่อแล้วว่าเวลาที่ลูกค้าหารถราคาประมาณนี้
ค่ะ
แล้วเราจะมีมาหา
ก็จะมีคันเดียวนะ
มีมาให้ได้ไม่บ่อย เพราะว่า 1 คุณแม่ฟิกไม่อยาก
ปีเริ่มลึกแล้ว
ให้เลขไมล์เกิน 200,000 ต่อคันเนาะคุณแม่จะพยายามหารถที่เลขไมล์ไม่เกิน
ใช่ ค่ะ
200,000 ใช้งานไม่หนักใช้งานไม่เยอะนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วคันนี้เป็นไงคะลูก
เลยกลายเป็นว่ามีคันนี้คันเดียวเท่านั้นจริงๆ ใครสนใจ FORTUNER ราคาย้ำอีกที 519,000 บาทนะคะ
519,000 บาท
แล้วเป็นเครื่อง 3.0V
คือตอนนี้ห่างจากป้ายแดงมาน่าจะ60-70 ไป
คือท็อปสุด
60-70
ในของเขาอะ
เอาเหรอ
ท็อปสุดตอนปีเขาเพราะว่าเป็น 3.4V ขับ 4
ใช่ค่ะ ก็เป็นรองแค่ตัว TRD
อ่ะใช่
เป็นรองแค่ TRD นอกนั้นก็
ลองแค่ตัวแต่งเท่านั้นเอง แต่ถ้าเรื่องสมรรถภาพของเครื่องนู่นนี่นั่น
ฮะ
ก็คือจัดเต็ม
เนี่ยจริงๆอ่ะคุณแม่ว่าเหมาะนะสำหรับคนที่เขาจะเอาแบบพวกสายลุยๆอยากจะไปแต่งเป็นออฟโรดหรืออะไรยังไงเนี่ยคุณแม่ว่าตัวเนี้ยคุณก็ตอบโจทย์นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ด้วยความที่คุณแม่ก่อนหน้านี้ก็เอา FORTUNER ไปเป็นแคมปิ้งเหมือนกันนะเป็นรถแคมปิ้งเหมือนกัน
อืม เออ
เขาคันนี้คุณแม่ว่าราคา
ค่ะ
519,000 บาท ซึ่งก็ไม่ได้ราคาสูงจนเกินไปในการที่เราจะเอาไปทำแบบ
ค่ะ
แคมปิ้งหรืออะไรยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาหิง
แล้วบอกอย่างคือพวกเนี้ยลุยก็ไม่ค่อย
รถ
หนักใจ เพราะว่าอะไหล่มีทั่วประเทศ อะไหล่โตโยต้ามีทั่วประเทศจริงๆอ่ะดูภายในไปด้วยขอพูดไปด้วยนะคะ
ใช่
จะได้
หนูลองคิดดูว่าเราเอารถคันนี้นะซื้อวีออสยังไม่ได้เลย
อืม
ซื้อรถวีออสป้ายแดงยังไม่ได้เลย
อืม อ๋อ เอาเบาะไปเก็บเพิ่งเข้าใหม่จริงๆ
โอเค
นะคะ เราก็เลยเอาเบาะ
เนี่ยค่ะเวลาไอเนี่ยเวลารถเข้ามาใหม่เราก็จะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รื้อพรมรื้อเบาะรื้ออะไรไปให้เรียบร้อยนี่เขายังทำไม่เสร็จ
ไปทำความสะอาดนะคะ
ใช่ค่ะก็จะรื้อเป็นอย่างเงี้ยค่ะซักพรมให้หมดเลยอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถูกต้อง อันไหนที่เราบอกว่าเบาะมีรอยตรงรอยแตกมันไม่ตึงเรียบเสมอเหมือนตอนออกมาใหม่ๆ
ค่ะ
เราก็ทำให้เป็น
ใช่
service ฟรีๆเลย
คือบางที่อะค่ะเขาก็จะทำความสะอาดเฉพาะที่ตาเห็นแต่เราเนี่ยค่ะถอดเบาะถอดอะไรซักพรมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ต้อง
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะคะค่ะ
อืม ค่ะ
หมดยัง
ก็คันนี้นะ ถ้าข้างหลังนะคะ ก็เดี๋ยวเราลอกฟิล์มออกให้ด้วยเนาะ เพราะว่าฟิล์มเขาก็เสื่อมสภาพแล้วนะคะ
ทำฟิล์มใหม่ค่ะ ใช่
แต่เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆ ให้ดูข้างหลังนิดนึง
เดี๋ยวคุณแม่ต้องถ่ายรูปก่อนเพราะเพื่อเปลี่ยนฟิล์มใหม่
เนี่ย โอ้โห แต่ข้างหลังก็คือเดิมมาก ไม่มีชน ไม่มีบุบ ไม่มีอะไรเลยนะคะ
คือรถเดิม
ตรงเนี้ยที่ปกติเนี่ยจะเกิดการปะทะตลอด
ขีดข่วน
ก็คือเนียนมาก
ค่ะแต่คันนี้สวยจริง
นะคะไม่เคยยกของหนักด้วยซ้ำอ่ะตรงนี้ยังแทบไม่ถลอกเลยอ่ะ
คันนี้สวยจริงๆ บางทีเราดูท้ายขิงเราก็จะดูตรงเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลามันโดนกระแทกมาไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยเรียบเนียนมันจะทำยากมากเหมือนกันในการตั้งพวก
ใช่ ใชๆๆเนาะ
ตั้งตัวเนี้ยค่อนข้าง่ยากแต่ตัวเนี้ยก็คือได้ความเรียบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะก็สวยค่ะคันนี้
ค่ะ อืม
สวยจริงขนาดรถปีเท่าไหร่นะลูก
ปี 13
ปี 13
แต่เลขไมล์ 150,000 ไง ใช้งานมาน้อยนะคะ
ดีมากๆนะคะค่ะ
ดีใจมากที่เราได้มาแล้วเนี่ยหายากนะอะไรอย่างนี้
ค่ะ โอเคใครสนใจอะไรยังไงก็
อึ๊บ ค่ะ
ทักกันมาได้เลยนะคะก็จริงๆเนี่ยก็คือมีคันมีอะไรอีกคันหนึ่งอะขิง
ได้เลยได้เลย มีอีกแต่ให้ดูอย่างเดียว มีอีกแต่ให้ดูอย่างเดียว ใครสนใจนะคะก็
เพิ่งมาเหรอคะคันนี้
ใช่ ก็โทรเข้ามาในเบอร์ข้างล่างที่ขึ้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ เฮ้ย ชอบคลิปอะไรแบบนี้มากเลย เปิดสต็อกดูอะไรล้วนๆ เท่าที่มีนะคะ
คุณแม่ก็ชอบนะเปิดสต็อกเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะเห็นนะคะว่าที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีรถให้เลือกมากน้อยแค่ไหนคือมันเยอะจริงๆเยอะจนบางทีเรายังหารถไม่เจอ
อืม อืม ค่ะ
นะคะด้วยพื้นที่นี้ณที่นี้อยู่ประมาณเกือบ8 ไร่นะคะก็จอดรถได้ประมาณ
อืม
300-400 คันก็จะค่อนข้างแบบ บางทีมันก็โอ้โหบอกได้เลยว่าถ้าใครสนใจรถอะไรก็แล้วแต่มาที่เพชรยนต์ได้ติดไม้ติดมือไปสักคันแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
วันนี้เราสองคนก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชมคลิปกันจนจบนะคะเราสองคนก็มาทุกๆวันอาทิตย์ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ